ฟีเจอร์ใหม่ YouTube ปล่อยเครื่องมือ AI สร้างเสียงร้องจากศิลปินดัง YouTube นะครับเปิดตัวเครื่องมือ AI สำหรับสร้างเสียงดนตรีแบบใหม่อย่าง Dream Track นะครับ โดยจะเปิดให้ใช้งานบน YouTube Shorts ครับ ความพิเศษของ Dream Track นะครับคือเราจะสามารถใช้เสียงนักร้องดังๆ ระดับโลกนะครับ อย่าง John Legend Troye Sivan Charlie Puth T-Pain แล้วก็คนอื่นๆทั้งหมดรวม 9 คนนะครับมาสร้างเป็นเสียงร้องใหม่ โดยการใส่คำสั่ง prompt ลงไป เช่น อยากได้เพลงที่ฟังแล้วอยากให้เธอคนนั้นกลับมานะครับ แนวเพลงเนี่ยเป็นแบบบัลลาดแล้วขอเป็นแบบอะคูสติกครับ จากนั้นนะครับ AI เนี่ยก็จะนำเสียงร้องของนักร้องที่เราเลือกมาสร้างเป็นเพลงใหม่ขึ้นมา ในแบบที่นักร้องคนนั้นนะครับก็ยังไม่เคยร้องมาก่อน โดย YouTube นะครับได้เผยแพร่คลิปตัวอย่างเสียงของชาลีพุทธแล้วก็ T-Pain นะครับที่สร้างขึ้นจาก AI เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนมาใช้มากขึ้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับศิลปินหลายคนในวงการเนี่ยก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับ AI นะ แต่หวังว่าการทำงานร่วมกันนะครับจะสร้างโอกาสให้กับเหล่าครีเอเตอร์ได้มากขึ้น โดยไม่มีใครเสียผลประโยชน์ไปครับ ปัจจุบันนะครับ Dream Track เนี่ยเปิดให้ใช้งานกับเหล่าครีเอเตอร์แล้วก็ศิลปินเท่านั้นนะครับแต่มีแผนว่าอาจจะเปิดให้คนทั่วไปได้ใช้งานในปีหน้าครับ